เด็กอะคืออนาคตของชาติ แต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอะพี่คืออนาคตของหนูนะ พอกันทีกับความรักตั้งใจ
เอามีเจ็ดนะครับเพราะเพราะว่ารางวัลแรกรางวัลนอกไม่ได้นะครับมีมีมีเจ็ดคนนะครับ
วันนี้ได้รับความเมตตาอย่างสูงมากเลยนะครับจาก ท่านพระครูสุตกิจวิมลเจ้าคณะอำเภอ
อ่านะครับ
สุวรรณภูมินะครับ มามอบรางวัลให้กับลูกหลานนักเรียน งานวันเด็กปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มมากเลยนะครับ
นะ
ขอขอบคุณท่านนายกอนุภาพมังสกุลนะครับนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งกุลา
พร้อมทั้ง ไปเป็นพระครูกันตธรรมรัตน์นะครับที่จะร่วมสนับสนุนนะครับต้องอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ ที่ท่านได้มีเมตตานะครับให้กับทาง
ขอบคุณคุณมานะเดชคุณงามนะครับและคณะจากกรุงเทพมหานครนะครับจากกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับลูกหลาน
ผู้จัดนะครับให้กับทางน้องๆหนูๆในวันนี้นะครับ
นักเรียนตำบลทุ่งกุลาตำบลทุ่งหลวงเป็นประจำทุกปีเลยครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับ
พระครู
พิธีกรสาวสวยจากโรงเรียนมัธยมประชาสงเคราะห์
ทาง น้ำส้มนะครับใจเย็นนะครับน้ำส้มทางคุณมานะบอกเอาเอาไว้ก่อนนะครับ
ให้ดูภาพบรรยากาศ
ตอนนี้งดน้ำส้มก่อนนะครับเฉพาะน้ำนะครับ
การจัดงานนะครับ
เอาเอาน้ำเปล่าก่อนนะครับน้ำเปล่านะครับขออนุญาต
เอาน้ำก่อน
เด็กๆมาร่วมงานกันเยอะมากเลยนะครับ
อ่านรายนามเด็กหญิง ภัทรวดีศรีโสมครับเชิญครับ
อยู่ไหมคะพัทรวดีศรีโสม
หมายเลข ห้าหกห้า
อ่ะอยู่
นะครับหมายเลขห้าหกห้ามาแล้วครับนี่ครับ
ฮะทำไม
ขอบคุณค่ะ
ทำไมตัวเล็ก
รับตรงนี้ครับ
ตัวเล็กจังเลย
โรงเรียนบ้านสำโรงนะคะ
ต่อไปเป็นเด็กหญิง กันตพรแก้วสังครับ หมายเลขสองสามสองนะครับ
แก้วสังนี่นึกว่าโรงเรียนบ้านทองสังนะคะเป็นโรงเรียนบ้านสะโพนทองนะคะ
สะโพนทองสละโพนทองนะ
สระโพนทอง
มอบโดยคุณมานะเดชคุณงามครับ
ชยาทวีทรัพย์
ยาทวีทรัพย์อยู่ไหมคะ
อยู่ไหมครับ
อยู่นะคะตอนนี้คุณครูกำลังยื่นบัตรให้นะคะ
อ่านะครับบ้านดนตาดนะครับบ้านดนตาด
บ้านนนตาล ค่ะ
นะครับโรงเรียนบ้านดนตาด
ขออนุญาตสักครู่หนึ่งค่ะคุณครูอัดขานักเรียนค่ะเวลาเรารับของจากผู้ใหญ่เราต้องยกมือไหว้และกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะขอบคุณครับด้วยนะคะ
นะ
อันนี้คือผู้โชคดีนะครับจากโรงเรียนบ้านโนนต
อ่ะต่อเลยค่ะหมายเลขอะไรคะ
หมายเลขไปไหนยังครับ
า
ยังไม่มีใช่ไหมครับอ่าตะโยดครับ
ตะโยกยังไม่ได้จับครับ
เดี๋ยวตาโยมจะเอาไปส่องเข้าค่ายลูกเสือนะคะ
ตะโยด เด็กชาย
แลน แลนได้สิคุณครู
ธนวัฒน์ สมภูงาครับธนวัฒน์สมภูงา
ได้แล้ว
อยู่ข้างหน้าเลยนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะหมายเลขหนึ่งเก้า
ประธานนักเรียนเลย
เก้าหนึ่ง
หนึ่ง
เอ๊ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ใครคิดถึง
จี อี แซด Music
หนูอยากกินน้ำก่อนลูกเดี๋ยวมันแพ้อย่ากินน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวมันแพ้กินขนมก่อนนะคะลูก แห้งเลยลูก ถ้าใครไม่ไหวหยุดได้นะคะลูกคุณครูไม่บังคับนะคะถ้าใครไม่ไหวหยุดได้เลย
สามขอมาสามมือ
เดี๋ยวหลอดลูกใช้ก่อนค่ะถ้าไม่ไหวหยุดได้นะคะลูกเดี๋ยวมันแพ้นะลูกนะ
โอ้เอา
ให้หมดค่ะถ้าหนูจะกินต้องให้หมดไม่เหลือสัก
อีกอีกอีกนี่เส้นนี้เลยหอเส้นนี้เส้นหลังเลยเออเอาหน้ามาเลยดิเร็ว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  เร็ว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  เอา เอาสู่เขาสู่เขาวันเขามันแรงเร็วเร็ว
อ่าใครไม่ไหวหยุดได้นะคะใครไม่ไหวหยุดได้นะคะ
เอา
เป่า
เป่าเลยค่ะ
เป่าแล้วมัดด้วยใช่ไหมคะ
มัดด้วยค่ะมัดด้วยนะคะ
ลูกโป่งใช้เข็มจิ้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 มเข้าไป
จิ้มแบบระมัดระวังนะคะ เสียบไม่ให้แตก
เสียงว่า
เสียบไม่ให้
โรงเรียนไหนจะมีเสียงลูกโป่งดังขึ้นจะเป็นโรงเรียนที่ แพ้นะคะ จิ้มยังไงไม่ให้แต
เสียบเลยนะคะเสียบเลยเอาวางแผนกันเลยนะคะว่าเราจะเสียบยังไง
เสียบเลยนะคะ
เอาตกเริ่มไหมเด้อตกเริ่มไหม
เร็ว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  เร็ว
กับโรงทาน สี่สิบ โรงทานนะครับวันนี้วันเด็กวัดบ้านขาว เด็กๆ happy นะครับ อนุโมทนาบุญกับโรงทานโสภาบุญมีไอติมนะครับให้รวยเหลือลังไปเลย อ่าสาธุสาธุอนุโมทนาบุญกับโรงทานน้ำให้ข้อเดียวรวยเหลือลัง อืม โอ้เยอะจริงๆ อ่ะเรามาดูโรงทานนะครับโรงทาน เด็กก็เยอะมากนะครับในงานใหญ่มากเลยนะครับ ทางโน้นก็โรงทานครับโน้นก็โรงทานเต็มไปหมดเลยสาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็โรงทานครับ โอ้โรงทานขนม โรงทานลูกชิ้นฝั่งนี้จะเป็นโรงทานน้ำครับน้ำส้มเกล็ดหิมะ อ่าชิมหน่อยชิมหน่อยโรงทานนี้ ในน้ำนี่แหละน้ำในจอเลย อ้าว โรงทานบ้านตาหยวกอยู่ตรงนี้เอง สวัสดีครับยายเอ็นอนุโมทนาบุญ อ้าวใคร
ชาเขียวชาเขียวอร่อยนะของของชมพู่นี่ชาเขียวอร่อยนะ
ผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญครับ ร้านสำเนียงไหมไทย โดยน้อง ชมพู่ หลานพออีกแล้วอ่าไม่มีแต่ไม่ยายนะครับโรงทานเยอะมากเลย อ่าได้ทุกคนเด็กๆได้ทุกคนอู้โรงทานเยอะจริงๆ อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โรงทานบ้านขาวโรงทานบ้านขาว
ถ้าไม่อิ่มมาที่ครัวของเรานะครับเป็นอาหารจานเดียวนะครับ ที่ชุมชนบ้านขวาวของเรานะครับ
โอ้โรงทานเยอะจริงๆสาธุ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  โอ้ท่านพอสาบุญทองหิวแล้วเหรอจ๊ะ ตอน ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะจ๊ะ
เด็กอะคืออนาคตของชาติ แต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอะพี่คืออนาคตของหนูนะ
พอกันทีกับความรักตั้งใจเรียนดีกว่าครับ จะได้มีอนาคตดีๆ ใช่ วันนี้อ่ะเป็นวันเด็ก แต่อย่าเป็นคนตัวเล็กๆอยู่ในใจเธอ
รู้เปล่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร อยากเป็นอะไรหรอ อยากเป็นคนที่เธอรักไง เด็กไทยรุ่นใหม่ ใส่ใจบิงซู เชื่อชูหมูกระทะ จัดไปจัดไป เด็กขี้เหร่ในวันนี้ คือผู้ใหญ่ที่หน้าตาดีในวันหน้า ว่าไป วันเด็กอะเดือนมกราแต่ถ้าอยากได้เธอมาจ้องตา ต้องเดือนอะไร
สวัสดีค่ะ คุณครูที่เคารพ ดีใจได้พบคุณครูกับหมู่หลาย มื้อนี้มาเรียนรู้สึกสบายใจ มีเรื่องมากมายสิได้เว้ากันกับหมู่ มาหอดโรงเรียนตั้งแต่ตอนเช้าตรู่เป็นคนผู้ฮู้ดูเขียนอ่านมันศึกษา การบ้านกันยังหนูก็เฮ็ดที่สั่งมา นะคุณครูขาก็อย่าว่าพวกหนูเลย ย้อนว่าโรงเรียนหยุดไปหลายมือบ่ได้พอกันกับหมู่ ก็เลยเว้ากันดูดู จากหน่อย ขอเด้อค่ะอนุญาตนะคะนะคะนะคะคุณครูใจดีใจดี ขอเด้อค่ะสักห้านาที คุณครูค่ะ ขอเด้อค่ะอนุญาตนะคะนะคะนะคะหนูสิบ่เว้าเสียงดัง แล้วพวกหนูสิตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียน ขอร้องนะคะ ขอความการุณา ขอความเมตตานักเรียนตาดำๆได้เว้ากับหมู่จักสองสามคำ พวกหนูสิทำตามสัญญากับครู
เธอเดินผ่านกินน้ำหอมก็ช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองกว่าแล้วก็เหมือนเป็นมันช่วยชวนโอ้ใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากมาเป็นเสือ คนไหนชอบอ่อยลุกขึ้นมาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูพอมองยังไงก็ไม่เบื่อไหนลองโยกอีกทีโยกอีกทีโยก
สวัสดีค่ะ คุณครูที่เคารพ ดีใจได้พบคุณครูกับหมู่หลาย มื้อนี้มาเรียนรู้สึกสบายใจ มีเรื่องมากมายสิได้เว้ากันกับหมู่ มาหอดโรงเรียนตั้งแต่ตอนเช้าตรู่เป็นคนผู้ฮู้ดูเขียนอ่านมันศึกษา การบ้านกันยังหนูก็เฮ็ดที่สั่งมานะคุณครูขาก็อย่าว่าพวกหนูเลย